สวัสดีครับ ผมบอลจากภัทธิราไอทีนะครับ วันนี้มาดูเรามาติดตั้งกล้อง 70mai A200 นะครับ วันนี้มาติดที่ไหนเอ่ย วันนี้มาติดที่โชว์รูม Honda นะครับ ซึ่งเรามีโอกาสไม่มากนะครับ ที่จะเข้าโชว์รูม Honda วันนี้เรามาติด Honda HRV นะครับ ป้ายแดงเลยลูกค้าออกรถแล้วลูกค้าบอกว่าอยากติดกล้องให้มันเสร็จเรียบร้อยเลย แจ้งเซลล์ขออนุญาตเรียบร้อยทำให้เราสามารถเข้าไปติดตั้งกล้องติดรถยนต์ในศูนย์ได้นะครับ คันนี้เขาเลือก 70mai A200 เป็นกล้องหน้าแบบ Full HD กล้องหลังก็เป็นแบบ Full HD เช่นเดียวกันนะครับ กล้อง 70mai A200 แตกต่างจากกล้องในท้องตลาดอย่างไรนะครับ ในเมื่อมันเป็นกล้องระดับ Full HD กล้องตัวนี้มันเป็นกล้องที่ใช้ระบบของ 70mai ทั้งหมดนะครับ ในเมื่อมันเป็นแค่ Full HD แต่ว่ามันใช้ระบบต่างๆของ 70mai ทั้งหมดเลย ดังนั้นฟังก์ชันต่างๆ มันได้มาจากรุ่นพี่แน่นอน แค่ความละเอียดเท่านั้นที่มันเป็นน้องเล็กที่สุดนะครับ ในการติดตั้งที่ศูนย์บริการนะครับ มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับอนุญาตจากเซลล์หรือเจ้าของศูนย์บริการซะก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปติดตั้งกล้องติดรถยนต์นะครับ แน่นอนงานติดตั้งของเรานั้นใช้การติดตั้งแบบชุด field tap ซึ่งไม่มีการตัดต่อสายไฟของตัวรถแน่นอน และก็งานพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ เราจะไม่รื้อชิ้นส่วนใดๆของตัวรถด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสา A เสา B เสา C นะครับ จะไม่มีการรื้อออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใช้การติดตั้งแบบซ่อนสาย 100% สำหรับรถ Honda HRV นะครับ ก็จะติดตำแหน่งกล้องทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งผู้โดยสารนั่งข้างนะครับ ไม่นิยมติดทางด้านคนขับ เนื่องจากมันจะทำให้ทัศนวิสัยในการขับเนี่ยด้อยลงหรือคนขับจะวอกแวกกับแสงของกล้องได้นะครับ ก็จะเลือกตำแหน่งด้านซ้าย เสร็จแล้วก็จะมีการเก็บสายไฟของกล้องให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ วันนี้นะครับทั้งเซลล์ทั้งลูกค้านะครับ ก็ยืนสังเกตการการติดตั้งกล้องอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเราสามารถตอบคำถามได้ทันที ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยหรืออยากซักถามตรงไหนก็ถามได้ทันทีนะครับ ไม่มีการปิดบังข้อมูลใดๆทั้งสิ้นในการทำงานในครั้งนี้นะครับ มาดูกล้อง 70mai A200 กันบ้างนะครับ กล้องตัวนี้มีความโดดเด่นยังไง ข้อที่ 1 เลย มันมีความโดดเด่นตรงที่ตัวกล้องมี Wi-Fi Direct มันสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เวลาที่เราเชื่อม Wi-Fi กับตัวกล้องนะครับทำให้ สามารถตั้งค่าต่างๆผ่านมือถือได้เลย ไม่ต้องไปกดปุ่มที่กล้อง ไม่ต้องไปเล็งว่าเมนูนี้อยู่ตรงไหน เราเปิดมือถือเชื่อมแอปพลิเคชัน เชื่อม Wi-Fi เราสามารถตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ตั้งค่าอย่างไรมันก็ส่งข้อมูลไปที่มือถือ มันก็ส่งข้อมูลไปที่กล้องทันทีนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อเรามีเหตุการณ์สำคัญ เราอยากจะดึงไฟล์จากตัวกล้องออกมา เราสามารถดึงผ่าน Wi-Fi ได้เลย ไม่ต้องไปถอด memory หาคอมพิวเตอร์ไปก๊อปไฟล์นู่นนี่นั่น อันนี้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าแอป ดาวน์โหลดออกมาแชร์ได้เลยนะครับ ได้ข้อมูลที่เราต้องการ ได้ภาพหรือได้เหตุการณ์ที่เราต้องการ ส่งใช้งานได้ทันทีนะครับ 70mai A200 นะครับ ตัวนี้มาทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง กล้องหลังมีความจำเป็นไหม ในปัจจุบันกล้องหลังมีความจำเป็นนะครับ เราไม่มีทางรู้เลยว่า รถที่มาทางด้านหลังเนี่ย เขามายังไงนะครับ เขาวิ่งมาแบบไม่เบรกเลย หรือเขาเบรกมาแล้วแต่เบรกไม่อยู่ หรือเขาวิ่งพุ่งมาจากด้านข้างแล้วมาชนด้านหลังเรานะครับ หรือเขาบอกว่าเราเป็นคนถอยหลังไปชนเขา กล้องหลังเราจะเก็บเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดนะครับ เราสามารถตอบได้ทันทีว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดยังไง ต่างกับคนที่ติดกล้องหน้าอย่างเดียว ไม่ว่าจะติดกล้องหน้าอย่างเดียวที่มันเป็นกล้องหน้าราคาไม่แพงนู่นนี่นั่น คุณจะพลาดการบันทึกจากกล้องหลังนะครับ ในปัจจุบันปัญหามันไม่ได้เกิดที่ข้างหน้าอย่างเดียว ปัญหามันเกิดจากท้ายรถเยอะที่สุด ดังที่เราเห็นในข่าวว่ามีรถพุ่งมาข้างหลังมาชน เขาบอกว่าเราถอยหลังไปชนเขา รถวิ่งมาชนด้านท้ายแล้ววิ่งหนีไปทางทิศทางอื่น กล้องหลังจะเป็นตัวชี้เป้าให้เราทั้งหมด ดังนั้นการที่เรามีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังประโยชน์อยู่ที่เรา 100% นะครับ ดังนั้นการติดกล้องในปัจจุบันนี้กล้องติดรถยนต์เนี่ยติดตั้งทั้งที ติดกล้องหน้าและกล้องหลังไปเลย และที่สำคัญ ถ้าเราเลือกกล้องที่มีคุณภาพอย่างเช่นตัวนี้กล้อง 70mai A200 เป็นกล้องหน้า Full HD กล้องหลัง Full HD ที่มีระบบ Wi-Fi Direct มีระบบ HDR มีระบบ G Sensor และที่สำคัญราคายังเป็นมิตรกับเราอีกด้วยนะครับงั้นฝากไว้นะครับสำหรับคนที่จะติดกล้อง 70mai A200 นะครับ ราคาเบาๆจ่ายไม่แพง ที่สำคัญเราไปติดตั้งให้คุณถึงบ้านที่ทำงานขอเพียงมีพื้นที่นัดหมายเรามาเลย ที่อยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ